ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
บ่ายๆแบบนี้เรามาจดสูตรอาหารจดร้านอาหารแล้วก็มาคลายปัญหาความทุกข์ทุกๆท่านได้ครับ
บางทีคนเราถ้ามีความทุกข์นะ ผมว่าผมว่าถ้าเราได้เดินทางออกไปตามหาใจตัวเองคุณผู้ชมก็จะมีความสุขนะ
ครับ
โอ้โห
อย่างผมไปเชียงรายมาผมไปไร่เชิญตะวัน
อ่ะ ใช่เขาไป
อ่า
โหใจมีความสุขมากคุณผู้ชมครับมีความรู้สึกว่าชีวิตมันเร็วมากอะแล้วพอไปอยู่ที่นู่นใจมันสงบและชีวิตมันช้าลง
ทำงานมา ดีนะ
ครับ
ตรงกับสุภาษิตเลยนะครับ
ว่า
ฮะ
ช้าๆได้พระเล่มงาม
อ๋อ
ครับอย่างนั้นก็
แต่ถ้าผมเจอสาวงามผมจะเร็วมากยิ่งขึ้น
อ่า
นี่ อันนี้มันยังไงกันแน่
ช้าๆได้พาเล่มงาม
ยังไง
ครับ
ครับ
ถ้าเจอสาวงามก็เอาพาฟันสาวงามเลย
ครับ
อย่าไปฟันอย่าไปฟันดิไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปจีบเดี๋ยวต้องไป
ต้อง
พี่
จีบ
ไปจีบ
บอกได้เลยว่าไปได้เชิงตะวันไปวันเดียวกัน
ไปด้วยกัน
ครับ
ไปอ่าไปหาท่านวอ
ครับ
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 นะครับอ่า
เขาไปทำงานที่มีคุณค่ามานะครับแล้วก็ไปเป็นเหมือนเขาเรียกเป็นเ
ใช่ครับแล้วก็
วิทยากร
ป็นอาจารย์เล็กๆน้อยๆให้กับสามเณร
ครับครับ
สวัสดีครับผมป๋องเองครับ
เออ
งงสิครับ
ครับผม
ทำไมอ่ะฟ้องไหน
ครับ
จำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่รู้
อ่าได้ได้จำได้ยัง
ไม่ได้
ใครล่ะ
ผมป๋องที่ระลึกชาติได้ไงฮะ
อ๋อ
อ๋อ
นางสารจริง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมระลึกชาติ
เอาอีกแล้ว
ที่หนึ่งร้อยสามได้
นั่นไง
นั่นไง
ชาตินั้นผมเป็นมนุษย์กินคน
โอ้โห
กิน
ผมออกล่ามนุษย์กับลูกชายครับ
อ๋อ
ครับ
เราซุ่มอยู่บนต้นไม้
โอ้
ไม่นานก็มีชายชราผอมแห้งแรงน้อยเดินผ่านมา
อืม
ลูกชายผมยกธนูขึ้น ผมรีบห้ามไว้
เฮ้ย
ผมบอกผอมกล่องอย่างเนี้ย หมาเรายังไม่พอกินเลย
เออ อย่าไปยิงเลยอย่าไปยิงเออปล่อยไป
อย่าไปทำเลย จากนั้นก็มีชายร่างอ้วนฉุเลยเดินตุ๊ตะตุ๊ตะมา
เออ
ลูกบอกว่าแบบนี้ใช่ไหมพ่อผมบอกกินเข้าไปสิไขมันจะได้จุกอกตายแน่
เออคอเลสเตอรอลโอ้โหไม่ได้อ่า
ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป
อ่า
ครับ
มีสาวสวยหุ่นดีเป๊ะเดินผ่านมา
โอ้โห
หุ่นเธอนี่ดีมาก
โอ้โห
ลูกบอกว่าพ่อ
นี่ละ
คนนี้โอเคเลยใช่ไหม
อ่า
อืม
พ่อบอกใช่
อ่า
โอเคมาก
อ่า
ถึงมากที่สุด
โอ้
นี่ ลูกก็ยกธนูเลย
เราจับกลับไปเป็น
เอาทำไมอ่ะ
ฮะ
ๆอย่ายิง
ฮะ
อย่าให้มีริ้วรอยแม้แต่นิดเดียว
อ๋อ เอาไปกินที่เผาเอาไปกินที่เผา
ลูกลูกเออลูกก็ทำหน้างงบอกเอาทำไมอะพ่อ
อ่า อืม
เราจับกลับไปเป็นๆแล้วเราไปกินแม่เองแทน
อ่า อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจแล้ว
เลวอ่ะ
เลวอ่ะ
ไอ้ป๋องเลวอ่ะ
จับ จับคนสวยนี่กลับไป
แล้วแบบไปกินแม่แทน
ไปกินแม่แทน
นี่นี่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกอย่างนี้เลย
ฆ่าเมีย
ไม่ใช่เอาไอ้คนสวยเนี่ยไปทำเมีย
เลย
อ่า
เออ
และไอ้เมียน่ะทำอาหารเออ
ที่จะฆ่าเมีย
โอ้เขาถามมาด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วอยากจะทำน้ำข้าวโพดเห็นมานานแล้วแล้วก็เห็นว่าเราต้องไปซื้อไปหาเขาถ้าจะ
อ๋อ
อืม
ทำเองจะทำได้ไหมวุ่นวายยุ่งยากไหม
ทำได้ไหม ทำได้ไหม
ไม่ยุ่งยากครับ
ไม่ยุ่งยาก
จริงว่าไหมอ่ะ
ทำได้จริงครับ
อายาโกหกนะ
ทำได้เฮ้ย มาเอาสูตรไปเลย
วันนี้คุณณวัฒน์จะมาสอนสูตรทำน้ำข้าวโพดครับ
อืม
มาเลยครับมาทางนี้
นี่เลยครับนี่เลย
อ๋อ
เริ่มต้นจาก
ยังไงฮะ
จดเลยครับปากกามีใช่ไหมข้าวโพดแก่ๆครับถ้าแก่ยังไงให้มองทางนี้ครับข้าวโพดแก่ๆ
ไม่ใช่ครับ
ถึงจะทำน้ำข้าวโพดได้ต้มให้สุกเรียบร้อยแบบนี้
อ๋ออันนี้คือเป็นข้าวโพดแก่ต้มสุกหมดแล้ว
พูดง่ายๆเอาชัดๆคือเอาข้าวโพดซื้อมาซื้อข้าวโพดแก่แล้วเอามาต้มให้สุก
อ่า แต่เน้นแก่ เน้นแก่นะเน้นแก่เพราะถ้าอ่อนๆเนี่ยมันทานจะ
ต้มไม่ตก
ไม่ได้
ง่ายกว่าข้อที่สองเตรียมผ้าขาวบางไว้เครื่องปั่นเกลือน้ำตาลทรายและใบเตยสักนิดและน้ำต้มสะอาด
อืม ครับผม
วิธีทำครับฝานข้าวโพดโชว์ที่ครับคุณ
นี่ฝานมาเป็นอย่างนี้
นี่
คือฝานเป็นแผ่นๆแบบนี้โทษนะฮะ
ฝานข้าวโพด เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะครับแล้วใส่น้ำให้ท่วมข้าวโพดเฉยๆนะครับ
อือฮึ
หลังจากนั้นนะครับก็ปั่นข้าวโพดปั่นเสร็จเรียบร้อยเอาผ้าขาวบางมากองเอา เขาเรียกว่ากากข้าวโพดออก
กาก ทิ้งอืม
เอาเฉพาะน้ำแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะประหยัดก็พยายามที่จะบีบสักสองรอบให้เหลือเฉพาะกากจริงๆหลังจากนั้นเอาน้ำข้าวโพดนะครับไปต้มนะครับแล้วใส่ใบเตยนิดนึงแล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลหวานเค็มปลาแรมปลาแรมพอเท่านั้นอย่ารสจัดมากแช่ตู้เย็นหรือไม่ก็แช่ในน้ำแข็งแบบนี้
เหยาะ เป็นอัน
รับประทานรับรองได้ว่าสุดยอดทีเดียวมีคุณสมบัติมากมายเสร็จแล้วแค่นี้
คือ นี่เสร็จแล้วเหรอ ท่านผู้ชมมันทำง่าย
จริงเหรอ
ง่ายมากนะ
มาก คือถ้าไปซื้อข้าวโพดแก่ๆมาเลยอย่าอย่าซื้ออ่อนแบบเรากินนะถ้าซื้ออ่อนแบบเรากินท่านจะไม่ได้น้ำข้าวโพดแบบนั้น
เอาแก่ อ่า ครับ
มันจะไม่ได้น้ำข้าวโพดเต็มที่แล้วมาฝานอย่างที่คุณณวัฒน์บอก
ครับ
เสร็จเรียบร้อยพอเวลาทำออกมาเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมเชื่อไหมว่ามันประหยัดกว่าตั้งเท่าไหร่
ครับ
มันประหยัดกว่าครึ่งต่อครึ่งถ้าเกิดท่านทำเองถ้าท่านคิดว่าทำเองแล้วมีความสุขสนุกสนานแต่อันนึงนะฮะคุณณวัฒน์
ครับ ครับผม
คุณณวัฒน์เขาบอกผมมาว่าน้ำข้าวโพดเวลาทำเนี่ยควรจะรับประทานเลยไม่ควรเก็บนาน
ไม่ควรเก็บนาน
คือผมว่าไม่เอาตรงๆทำเสร็จแล้วทานให้หมดเถอะเพราะว่าเก็บแล้วมันจะเหม็นอ่ะ
ครับหรือ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาจะรับประทานเอาจริงๆนะต้องแช่ตู้เย็นให้มันรู้สึกว่ามันมีรสชาติแล้วก็มีความเย็นมันจะชื่นใจคุณประโยชน์ของน้ำข้าวโพดนะครับประกอบด้วยไขมันและโซเดียมต่ำ
อือหือ
ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคไต
หืออื้อหือ
มีเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงผิวคุณกินเข้าไปผิวจะดีบำรุงสายตาคุณจะมองเห็นชัดเจน
อื้อหือ
มีแคลเซียมช่วยกระตุ้นการเจริญของกระดูกและทำให้ผมของคุณดำเงางามนะครับโดยเฉพาะเรื่องของฟันนะครับในเด็กวัยเรียนนะครับยังมีคาร์โบไฮเดรตด้วยมีโปรตีนมีแมกนีเซียม
โอ้โห อื้อหือ
เป็นเครื่องดื่มที่เพิ่มพลังงานให้คนฟื้นจากไข้พวกเจ็บกระออดกระแอดและร่างกายจะดีขึ้น
อ๋
อื้อหื
นะฮะ
อ
โอ้
อ อันนี้ก็เจ็บป่วยอยู่
ถ้าออก ลองทานนี่เราทำเองนะอร่อยจริงๆคุณณวัฒน์
อร่อย
เอออืม
เนี่ยพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์
ทำให้สดชื่นขึ้นทันทีนะครับนอกจากนั้นนะครับไอ้น้ำนมข้าวโพดหรือน้ำข้าวโพดแบบนี้เป็นน้ำมหัศจรรย์นะเขาบอกว่ามันมีกรดเฟรูลิกนะครับซึ่งช่วยสร้าง
อ่า อืม อร่อยมาก
ล้างสารพิษในร่างกายได้มันสร้างอะไรมาก็ไม่รู้อะทำให้ล้างสารพิษในร่างกายได้เป็นอย่างดีต้านอนุมูลอิสระด้วย
อร่อยอร่อยจริง
เออ
ชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆลดความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมความจำดีอีกด้วย
นี่
อีกทั้งยังดูดขับนะฮะคลื่นแสงที่ทำร้ายดวงตาและยังป้องกันการเสื่อมสภาพของตาซึ่งร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ต้องได้จากการรับประทานเท่านั้น
คุณ ประโยชน์เยอะนะ
อืมดีทุกอย่าง
ท่านผู้ชม มันอร่อยจริงๆและผมเพิ่งรู้ว่าคนที่ทำคือโปรดิวเซอร์ของผมนี่เองนะครับโปรดิวเซอร์เล็กของผมที่เขา
อร่อยจริง
ครับ
รับผิดชอบช่วงนี้อยู่
ฮะ
ทำได้อร่อยมากเพราะฉะนั้นสูตรที่บอกมันจะต้องเป็นจริงเลยหนึ่งเอาข้าวโพดดิบๆมาเลยนะฮะหมายถึงว่าข้าวโพดที่มันแก่ๆนะ
แก่หน่อย
แกะมาต้มก่อน
เอามาฝานเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคุณณวัฒน์
ครับถูกต้องครับต้มก่อนแล้วฝานครับ
ต้มก่อนแล้วฝาน
ฝานฝานก่อนหรือต้มก่อน
ต้มก่อนครับ
ต้มก่อนแล้วฝาน
ต้มก่อนแล้วมาฝาน
ต้มก่อนแล้วมาฝานฝานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาข้าวโพด
ครับ ไปใส่เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
ปั่น
และใส่น้ำด้วย
น้ำน้ำที่ใส่ให้ใส่ท่วมข้าวโพดนิดเดียวเช่นมันมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้
ให้ ท่วม พอดีครับ
ใส่นิดเดียว
ถูกต้องครับ
แล้วก็ปั่น
ปั่นเลย
พอปั่นเสร็จมันจะมีน้ำขึ้นมาเรียบร้อยเลยท่านเอาไปใส่ผ้าขาวบางแล้วกรองบีบคั้นหลายๆที
ผ้าขาวบาง นะ ครับผม
แล้วก็
นำมาต้มอีกครั้งหนึ่ง
เอามาน้ำเนี่ยมาต้มอีกครั้ง
ครับ
ใส่เกลือนิดนึง
ใส่ใบเตยนิด
น้ำตาลหน่อย
ใส่ใบเตย
หน่อย
หนึ่ง
นิดหน่อยน้ำตาลนิดนึงจบเลย
ครับ
โอ้โหอร่อยสุด
จบ
อร่อยมาก
ไอ้นี่ที่เหลือนะท่านอย่าทิ้ง
เอาไปทำแยมทำอะไรได้นะ
เอาไปทำอะไรดีครับ
กาวที่ฮะ
ทำแยมได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาพอกหน้า
ทำอะไร จริงเหรอโอ้
อ๋อเหรอฮะ
เอามาพอกหน้าพอกตัวผิ
ผิวดี
จริงเหรออ่ะโอ้ย
วดีอีกต่างหากผิวดี
ผิวผิว
ในการพอกหน้าเนี่ยท่านผู้ชมมันจำเป็นมาก
อย่างนี้คนที่โดนแดดมาเยอะๆ
ที่ฮะ
ไม่น่าเชื่อ
ใช่ใช่
เวลาหมดแล้วคุณผู้ชม
ใช่ มัน
คนโดนแดด
เวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงนี้ เออพักสักครู่ครับผมพักก่อนพักก่อนคุณผู้ชม
ไม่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 ได้ไม่ได้ต้องต้องเพื่อเพื่อเพื่อท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชม
พักสักครู่ไปสิ
โอ้โห
ไปสิ
ปลากระพงกะทิทรงเครื่องครับ
ต้มข่าไก่ป่ะ
มันไปทางต้มข่าแต่มัน double class ของต้มข่ามันเข้มข้น
และมัน
และถึงใจกว่า
เด็ดสุดๆเด็ดสุดๆยุคความหอมของมะนาวของกะทิงดงามจริงๆครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน